สำหรับเช้าวันนี้นะครับ มายามกุ้งนะครับ รอบนี้ก็ได้แต่กุ้งอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีปลานะครับ กุ้งก็ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ น่าจะเป็นไซส์ขนาด สองนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกกุ้งฝอยนะครับนี่ครับ สำหรับมุ้งสิบเจ็ดดางนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะครับ เรามาดูกุ้งของเช้าวันที่เก้านะครับ นี้ก็เน้นเป็นกุ้งฝอยเลยนะครับ กุ้งใหญ่จะไม่ค่อยติดมาแล้วนะครับ ก็จะมีติดบ้างเป็นบางตัวนะครับ ขนาดตัวกุ้งก็ประมาณ ครึ่งนิ้วนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับ ก็จะเป็นกุ้งฝอยนะครับ ส่วนกุ้งใหญ่นี่เราก็จะไม่ได้ขายแล้วนะครับ ก็จะเก็บไว้ทำกับข้าวกินเองนะครับ ส่วนใครที่กำลังรอคลิปใหญ่กุ้งดักกุ้งฝอยนะครับ เดี๋ยวมีแน่นอนนะครับ อี พี สองนะครับ เดี๋ยวจะจัดให้แบบเต็มที่เลยนะครับ สิบห้า ดางนะครับ ทั้งหมด สิบห้า ดางเก่าแล้วก็ ดางใหม่อีก สิบห้า ดางนะครับ รวมทั้งหมดจะเป็น สามสิบ ดางนะครับ แล้วก็วิธีการทำเหยื่อใหม่นะครับ เราจะทำสูตรใหม่เลยนะครับ ในการดักกุ้งนะครับ ว่าสูตรเก่ากับสูตรใหม่จะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ ไว้พบกันคลิปใหญ่นะครับ บายครับ